สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อเด็กหญิงรจรินทร์ คล้ายประยูร เด็กหญิงณพิชา หยวกดา และเด็กหญิงสิรินภาสายบุญยืน พวกเราเป็นตัวแทนจากยุวบรรณารักษ์ห้องสมุด โรงเรียนวัดบางพลีน้อย อัตลักษณ์ห้องสมุดคือรักการอ่าน พันธกิจห้องสมุดคือ 1. พัฒนาห้องสมุดเพื่อตอบสนองความต้องการของผู้ใช้บริการ
2. เป็นแหล่งเรียนรู้ของโรงเรียนและชุมชน
3. พัฒนาห้องสมุดให้มีส่วนร่วมระหว่างโรงเรียนกับชุมชนค่ะ
วิสัยทัศน์ห้องสมุดคือมุ่งพัฒนาห้องสมุดให้มีมาตรฐาน
เป็นแหล่งเรียนรู้ของโรงเรียนและชุมชน
ส่งเสริมให้นักเรียนมีนิสัยรักการอ่านการเขียนอย่างมีความสุขค่ะ
เราจะมาอ่านบทพระราชนิพนธ์ในสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีกันค่ะ หนังสือนี้มีมากมายหลายชนิด นำดวงจิตเริงรื่นชื่นสดใส ให้ความรู้สำเริงบันเทิงใจ ฉันจึงใฝ่ใจสมานอ่านทุกวัน มีวิชาหลายอย่างต่างจำพวก ล้วนสะดวกค้นได้ให้สุขสันต์ วิชาการสรรหาสารพัน ชั่วชีวันฉันอ่านได้ไม่เบื่อเลย ก่อนจะรับชมกิจกรรมเชิญชมการเต้นประกอบท่าทางก่อนค่ะ น้อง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 เคยครองสมุดหรือเปล่า หนังสือน่ะอ่านไม่เบา การ์ตูนก็มากมี หนังสือดีๆมากมาย น้อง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 เคยครองสมุดหรือเปล่า หนังสือน่ะอ่านไม่เบา พระราชนิพนธ์ก็มากมี สารานุกรมก็มากมาย อ่านแล้วสุขใจจังเลย อีกรอบหนึ่งนะคะ น้อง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 เคยครองสมุดหรือเปล่า หนังสือน่ะอ่านไม่เบา นิทานการ์ตูนก็มากมี หนังสือดีๆมากมาย น้อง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 เคยครองสมุดหรือเปล่า หนังสือน่ะอ่านไม่เบา พระราชนิพนธ์ก็มากมี สารานุกรมก็มากมาย อ่านแล้วสุขใจจังเลย เข้าสู่กิจกรรมกันเลยค่ะ สักวาสัตว์ป่าว่ามีเขา ผะลาเราเคยกลิ่นลิ้นรู้หวาน ดักสัตว์ในทะเลโด่เด่นาน ช่างห้าวหาญฝืนธรรมไม่ยำเยง แหมมักได้มักกินไม่สิ้นสุด หลับคู้คุดพูดเล่ากล่าวเผงเผง น้ำข้าวปากตรองตรึกนึกเอาเอง บะส่วยเช้งชวนมองลองทายเอย
วรรคแรกค่ะ
สักวาสัตว์ป่าว่ามีเขา
คำตอบคือละมั่งค่ะวรรคต่อไป
ผะลาเราเคยกลิ่นลิ้นรู้หวาน
คำตอบคือละมุดค่ะวรรคต่อไป
ดักสัตว์ในทะเลโด่เด่นาน
คำตอบคือละมูค่ะวรรคต่อไป
ช่างห้าวหาญฝืนธรรมไม่ยำเยง
คำตอบคือละเมิดค่ะวรรคต่อไป
แหมมักได้มักกินไม่สิ้นสุด
คำตอบคือละโมบค่ะวรรคต่อไป
หลับคู้คุดพูดเล่ากล่าวเผงเผง
คำตอบคือละเมอค่ะวรรคต่อไป
น้ำข้าวปากตรองตรึกนึกเอาเอง
คำตอบคือละมานค่ะวรรคสุดท้ายค่ะ
บะส่วยเช้งชวนมองลองทายเอย
คำตอบคือละไมค่ะ
ต่อไปค่ะ เชิญเอ๋ยเชิญตรอง ถ้าเรามองเหลืองอร่ามงามสดใส บุตรพระกาฬชาญกล้าหูตาไว คงเคยใช้กันมาผ้าเนื้อบาง อยู่ติดตามเคหาทานน้ำหนัก ถ้าร้อนนักใช้พลันมันขัดขวาง เป็นกงเหล่ากอหน่อพุทธาง อย่าระคางเสกเหล้าเป่ามนต์เอย
วรรคแรกค่ะ
ถ้าเรามองเหลืองอร่ามงามสดใส
คำตอบคือผ้ากาสาวพัสตร์ค่ะวรรคต่อไป
บุตรพระกาฬชาญกล้าหูตาไว
คำตอบคือนิลพัฒน์ค่ะวรรคต่อไป
คงเคยใช้กันมาผ้าเนื้อบาง
คำตอบคือโขมพัสตร์ค่ะวรรคต่อไป
อยู่ติดตามเคหาทานน้ำหนัก
คำตอบคือกงพัดค่ะวรรคต่อไป
ถ้าร้อนนักใช้พลันมันขัดขวาง
คำตอบคือพัดค่ะวรรคต่อไป
เป็นกรุงเหล่ากอหน่อพุทธาง
คำตอบคือกบิลพัสค่ะวรรคสุดท้ายค่ะ
อย่าระคางเสกเหล้าเป่ามนต์เอย
คำตอบคืออาพัดค่ะ
สิรินภาคะ
ค่ะ
บุตรพระกาฬชาญกล้าหูตาไว คำตอบคืออะไรคะ
คำตอบคือนิลพัฒน์ค่ะ
ถูกต้องค่ะ
ณัฐธิชาคะ
คะ
ผลาเราเคยกลิ่น ลิ้นรู้หวาน คำตอบคืออะไรคะ
ละมุดค่ะ
ถูกต้องค่ะ รจรินคะ
คะ
คงเคยใช้กันมาผ้าเนื้อบาง คำตอบคืออะไรคะ
โขมพัสตร์ค่ะ
ถูกต้องค่ะ ประโยชน์ที่ได้จากกิจกรรมของเรานี้นะคะ ช่วยฝึกสมาธิให้มีสมาธิมากขึ้น เป็นผู้ฟังที่ดี ได้เรียนรู้ภาษาไทย ได้ความสนุกเพลิดเพลินจากของเราได้เลยค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ